ยอมให้คุณแม่หาไปทำกิจกรรมก่อนขึ้นปีใหม่ สอง วันเต็มๆเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมเยอะมากสนุกมากเลยค่ะ vlog นี้ก็จะมี สอง วันเต็มๆด้วยกันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมด้วยกันค่ะ เริ่มที่แรกเลยก็คือไปสวัสดีปีใหม่ลุงเสรีพิศุทธ์ค่ะ ปกติเนี่ยก็จะไปไม่สิ้นปีก็ต้นปีนะคะ แต่ว่าวันนี้มาสิ้นปีค่ะ แล้วเดี๋ยวต้นปีก็จะมีงานเลี้ยงอีก ก็จะเป็นวันที่หลาย ๆ คนมาสวัสดีปีใหม่คุณลุงกันนะคะ ที่บ้านคุณลุงนั่นเองค่ะ แล้วแต่โอกาสว่าจะเป็นหลังไหน อันนี้ก็จะเป็นน้องหมานะคะ ที่เขาบอกว่าดุมาก เสร็จจากบ้านคุณลุงเสรีนะคะ เราก็ออกมาพักกันที่โรงแรมเรือโบราณที่คุ้มหม่อมไฉไลของป้าหม่อมไฉไลยุคลนั่นเองค่ะป้าหม่อมสวยไม่ส่างทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเจอร่างไหนก็คือร่างนี้เลยป้าหม่อมเป็นชายาขององค์ชายใหญ่ แล้วก็มีพระโอรสเป็นท่านชายปีใหม่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำของอัศวินภาพยนตร์นั่นเองนะคะ อยู่ที่โรงแรมเรือโบราณเลยค่ะ จริงๆคุ้มหม่อมไฉไลเนี่ยมีหลายที่แล้วหลาย ๆ ที่ก็คือมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะคะ อย่างที่นี่ก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจใครชอบนอนบนเรือโบราณอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องพักแล้วก็ทัวร์บรรยากาศสถานที่กันนะคะ คืออากาศดีมาก อยู่แค่นครปฐมเองค่ะใกล้ๆแบบใครสะดวกพักใกล้ๆกรุงเทพอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปดูระเบียงกันค่ะทุกคนนี่ คือจะมีฝั่งนอกเรือนะคะ ให้นั่งด้วยเผื่อเราอยากไปนั่งชิลๆตากอากาศริมน้ำอะไรอย่างนี้นี่คืออยู่ในห้องพักเลยนะคะ ที่อยู่ในเรือ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศมีทุกอย่างมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลยค่ะ
กิจกรรมต่อไปมาดูต่อกันที่ part สองด้วยนะคะ